ขณะนี้ 10:45 นาทีนะครับ 10:45 นาที
ยกของขึ้นนะครับ
สวัสดีได้ทำทุกท่านทุกคนนะครับ
นั่งตรงๆบ่ต้องก้มนะครับยกขึ้นเลยครับของถวายนะ
ยกไว้ก่อนนะครับ
ยกขึ้นเลยครับ บ่ต้องก้มครับเดี๋ยวเพื่อนๆเลยยิ้มพร้อมครับยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มดำ ยิ้มพร้อม อันนี้ถวายเพื่อนบอกครับ ถวายแล้วจับมาใส่กันเลยยับใส่กันเลย
จับไว้ก่อนนะครับ
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นน้ำ
จับน้ำด้วยคุณแม่จับน้ำด้วยครับ
ได้ครับยกขึ้นเลย วางต่อกันเลย
จับน้ำมาด้วยนะแม่เด้อ
เอา อันนี้จับด้วยครับน้ำย้าย น้ำจับยกขึ้นเลยลูกตั้งตรงๆครับไม่ต้องก้มนั่งตรงๆ
ขอบคุณค่ะ เอา
จะบอกคุณยายนั่งตรงๆเลยอย่าไปก้มครับอย่าไปก้ม
พออย่าทับเส้น
ตาอยากให้ยิ้มน้ำ
โอเคอย่าทับเส้น
ออกเลยครับออกเลยออกเลยออกเลยครับออกเลยตาแต่แล้วพอแล้ว
ทับเส้นทับเส้น
ออกเลยครับออกเลยครับอย่าไป
ออกเลยครับได้ลูกเอาครับ
ยกขึ้นเลยคุณพ่อเด้อยกขึ้นไปเลย
ยกขึ้นยกขึ้นเลยยกขึ้นไม่ต้องก้ม อย่าลงครับพร้อมยิ้มน้ำ ยิ้มพร้อมยิ้มพร้อม ยกขึ้นมาแล้วยิ้มให้หลวงตานะครับหลวงตาจะให้ยิ้มให้
ท่วมหัวแล้วครับท่วมหัวหมด
ถอดหมวกด้วยนะครับ ถอดหมวกด้วยครับ
ถอดหมวกถอดหมวก
ยกน้ำขึ้นเงยหน้าขึ้น ยกน้ำยกน้ำเงยหน้าขึ้น
มาเร็วมาเร็วนั่งลงเลยครับ นั่งลงแล้วก็พนมมือยืดขึ้นเลยนะครับ นั่งลงเลยครับผม
เล็กถอดหมวกด้วยตัวเล็กถอดหมวก
หลวงตาท่านจะพักเท้าช่วงเที่ยงข้างหน้านี้นะครับ เตรียมพร้อมนะครับยืดตรงขึ้นนะครับ
เสียงดังอย่างคนลุก มันมีอะไรกับไป นี่นะเอารถนี่นะ เอารถแบบนี้ไปหาย่างไปมันช้า เอานี่บอก ได้
ตอนนี้หาที่พักเท้า ช่วงเที่ยงให้หลวงตานะครับดูว่าหลวงตาท่านจะ พิจารณาจุดนี้ไหมนะครับฝั่งซ้ายมือนี่นะครับ ก็พอมีร่มอยู่นะครับ พอมีร่มให้ญาติธรรมได้พัก ทานข้าวกันอยู่
นี่แหละครับ ร่มเยอะอยู่ครับแต่ทางนู้นไม่มีหรอกครับ
ข้างในมีร่มอยู่ครับหลวงตา
นิมนต์ครับ
นิมนต์หลวงตาเลยครับ
ครับ5 โมงแล้ว
หลวงตาท่านจะพักเท้านะครับช่วงเที่ยง ให้ลูกศิษย์ลูกหาหน่วยกู้ชีพกู้ภัย แล้วก็คุณหมอแล้วก็ พี่น้องญาติธรรมที่ร่วมเดินในวันนี้ ได้พักทานข้าวกันนะครับ
มันแดดโทษ
ส่งหลวงตาก่อนนะครับเนาะ
หอมมะมุนเลย หอมมะมุนเนาะ
ครับส่งหลวงตาถึงที่พักเท้าก่อนนะครับเนาะ ท่านจะพักเท้าช่วงเที่ยงนะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ ผู้ที่รออยู่ด้านหน้านะครับก็บอกพี่บอกน้องเราด้วยนะครับเนาะ พักตรงนี้นะครับจุดนี้นะครับ ครับตอนนี้หลวงตาท่านก็จะได้พักเท้า นะครับ ช่วงเที่ยงนะครับ ครับตอนนี้ก็จะได้ทานข้าวนะครับทานข้าว คุณหมอทานข้าวครับ <laughs> ทานข้าวกันก่อนนะครับ
มันเหลือเลยกินแต่น้ำ
หาข้าวน้ำทานก่อนได้แม่เด้อ ครับหลวงตาพักให้ทานข้าวกันนะครับตอนนี้ ครับผม ครับ อันไหนก็ครับ แรงบนท่านหูครับเบิ่งไปก่อนเด้อ น้ำอยู่ในรถนะครับ มามีอะไรทานเอาออกมาเลยได้แม่เด้อทานข้าวก่อนนะครับทานข้าวกันก่อน ทานข้าวก่อนนะพี่เด้อ หลวงตาพักให้ทานข้าวนะครับตอนนี้ พักทานข้าวกัน
เฮ้ยมีนะครับมีนะครับ พี่กับข้าวเรามีไหมนี่ มีอย่างหรอ เดี๋ยวพาเพื่อนไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วพี่คนของผมว่า พาเพื่อนไปกินก๋วยเตี๋ยวครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไปเลย
ไม่ค่ะ ตามหลวงตาค่ะวันนี้ตั้งใจ
อ๋อไม่ไปกินก๋วยเตี๋ยวครับ
เดี๋ยวรอ
ผมเสีย ว่าจะไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวสักหน่อย
เลยไม่ได้เสียตังค์เลยพี่
ไม่เสียตังค์เลยสบายเลยตังค์ก็ไม่มีหรอกครับพูดเลยครับ
เฮ้ย
พ่อเลี้ยงจะเลี้ยง
ถ้าไปกินไม่มีตังค์แล้วครับดีแล้วก็ไม่ไปกินดี
โอ้ย
พูดเลยครับผมไม่ชวนไม่รักหรอกไม่รักไปผมไม่มีตังค์ครับ
พี่คุณนี่มีการโกหกอย่างนี้พี่คุณ
ไม่ได้โกหกพูดหยอกครับ
ยังดีแต่ไม่ไปใช่ไหมพี่ถ้าไปจริงๆนี่ไม่มีตังค์เลย
ไม่มีตังค์
ก็แจกน้ำอยู่ฮันอยู่
มีอะไรก็แบ่งกันทานไปก่อนครับ
กินเนาะมากับหลวงตา
เดี๋ยวรถเข้ามาจะค่อยกินติดข้าวมาอยู่รถเช้านี่ได้อาหารทิพย์ค่ะ
ครับผม
ใจบุญมีบุญแท้ อยากแจกให้เนาะ
มีคนใจบุญ
ไปดูแม่เปิ่นสู้ๆ แม่เปิ่นสู้ๆคุณแม่จะบ่กินข้าวบ่ เว้ยนอนอยู่ยังยกสองนิ้วอยู่เนาะ
ได้ยินเขาว่าแม่เปิ่นสู้ๆเนาะก็ต้อง
โอ้ยเนาะ
สู้ตอนนี้สู้พักผ่อนกับพักผ่อน
จะบ่กินข้าวบ่ พากินข้าวกันด้วย
พี่นนท์ถอดแม่ออกมาเฮ็ดลิ้นหอยว่าเลย
เฮ็ดลงสิบ่ เฮ็ดลงสิบ่
เออ ครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับกินข้าวกันเด้อแม่เด้อกินข้าวกันเด้อ ได้ยังมากินได้ครับนี่
ทอดปลา
ทอดปลา
ทอดปลามาแต่บ้าน
โอ้
แต่บ้านก็บ่มีเกี่ยว
กินแล้วนะคุณแม่เด้อเดี๋ยวหลวงตาแพ้หักบดนกับย่างกันเด้ นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม